สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะ จ้า มื้อนี้มาเจอกันกับแมวอีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้แมวมาหยังนะจ๊ะ มื้อนี้เนาะ แมวได้ก้อยปลาหมึกนะจ๊ะ ก้อยปลาหมึก ข้าวแลงนะจ๊ะ เพิ่งเลิกงานมาเนาะ เอ่อ ก่อนสิกินนะจ๊ะ ก็ฝาก อ่า ผู้ใดที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ แมวก็ฝาก เอ่อ กด เอ่อ ติดตามช่องนะจ๊ะ เพื่อสิเป็น เอ่อ กำลังแรงใจ เพื่อสิเฮ็ด เอ่อ คลิปวิดีโอต่อๆไปนะจ๊ะ เอาละจ้ะ กินกันเลยเนาะ มื้อนี้เนาะจ้ะ หนูได้กระติบข้าว กระติบข้าวเหนียว กระติบข้าวเหนียว บ่ได้หุงเองเด้อจ้ะ ซื้อมา แต่ เอ่อ เฮามาใส่กระติบเนาะ มาจ้ะกินนำกัน เดี๋ยวหนูหาหม้องไว้ อ่ะไว้นี่เนาะ มาจ้ะกินข้าวกินข้าวแลงนำกัน อ๋อเราลืมบอกเนาะมื้อนี้เนาะ หนูได้ผักเนาะจ้ะผักมี อ่ามะระเนาะจ้ะมะระ แล้วก็ อ่า แตงเนาะจ้ะ แล้วก็มี เอ่อ ถั่วพูเนาะจ้ะ มาจ้ะบ่เว้าหลายหิวข้าว ลงมือเลย ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะ ใส่มือมันจั่งแซ่บกินกับข้าวเหนียว อืม อันนี้เนาะจ้ะ เป็นปลาหมึกกระดอง อ่าปลาหมึกกระดอง โตบ่ใหญ่เนาะจ้ะ โตบ่ใหญ่ โตน้อยๆมัน อืม อืม ของแมวบ่หั่นเนาะจ้ะ เฮ็ดเป็นโตเป็นโตเลยเนาะ โตละคำไปเลยจ้ะ อืม ถั่วพูก็กรอบกรอบจ้ะ อืม แซ่บจ้ะ อืม อืม บ่ขมนะจ้ะ มาละบ่ขม นี่แม่จ้ะตัวละคำตัวละคำเลย เฮาบ่ต้องมาหั่นเนาะ อืม กรอบ แซ่บจ้ะ มามา อืม แบบ สดจังไงกันน่ะ มีอันหนูใส่พริกสดนำเลยจ้ะหั่นพริกสดใส่นำ อืม บอกพริกไหมเผ็ด บอกพริกคำเดียวเผ็ด ข้าวเหนียวติดมือ แตงกับหวานขนาดจ้ะ อืม อืมเอาไปย้อมมันติดมือดิแท้ โอ้หนูกินหมกพริกไป อันเดียวไหม เผ็ดเลย อันปลาหมึกเนี่ยหนูเอาตามันออกเลยเด้จ้ะเนี่ย เอาตามันออกล้างแล้วก็มา ลวกสุกเนาะ ถั่วพูเห็นไหมน้อยงามๆ โอ้เผ็ดจ้ะ กินหมกพริกไปสองคำเผ็ด บ่มีหมู่กินจ้ามื้อนี้อ้ายบ่อยู่ จำน้ำ <laughs> หนูซื้ออันปลาหมึกมาเคิ่งโลนะจ๊ะ มากินผู้เดียว แต่เคิ่งโลเนี่ยหนูก็กินบ่หมดดอก กินบ่หมดบ่เป็นหยังเนาะจ้ะ ใส่ตู้ไว้ อืม เอาอ่างก่อน แตง เพิ่งเลิกงานมาจ้ะหิวข้าว พากันได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ มื้อนี้อั่น แมวได้อั่น ก้อยปลาหมึกเนาะ ก้อยปลาหมึก <laughs> ข้าว จะหมดแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวเหนียว สมชื่อข้าวเหนียวอีหลี <laughs> สมชื่อข้าวเหนียวอีหลีจ้ะเหนียวคักเหนียวแน่ โอ้ย คำใหญ่ย้านคาคอ เอาอ่างอีกก่อน <laughs> เบิ่งแหน่จ้ะหนูหั่นบักพริกใส่ อืม หั่นพริกสดใส่ แต่กินได้บ่หลาย หนูกินไปสองคำหนูก็เผ็ด เผ็ด บักพริกเขาเจ้าแหม เผ็ดดีขนาดเลย สิอิ่มแล้วล่ะจ้าบัดนี้ <laughs> อืม แตงมันก็กรอบกรอบ หวานกรอบ อิ่มแล้วนะจ๊ะอิ่มแล้ว อืม อิ่มแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้สิไปแล้ว เดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งเขา เขายังซ้ำนี่แล้วจ้ะ เนี่ยยังซ้ำนี่กินบ่หมดจ้ะอิ่มแล้วก็ ก้อยปลาหมึกแมวยังซ้ำนี่แหละ กินบ่หมดนะจ้ะ แมวก็จะเอาไปเข้าตู้ไว้เนาะ จ้ะ กะถ้าผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้เนาะจ้ะแมวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะ เอ่อเพื่อ เป็นกำลังใจเนาะจ้ะที่สิเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อๆไปเนาะ จ้ะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะสำหรับเอ่อขอบคุณหลายๆเอ่อสำหรับทุกการติดตามเนาะจ้ะ จ้ะ มื้อนี้ไปแล้วจ้ะ เอ่อ ขอบคุณหลายๆจ้า